กองพล ทหารราบที่สิบเอ็ด
กองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด ขอรายงานการปฏิบัติประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้ที่ประชุมทราบดังนี้ งานด้านกำลังพล สถานภาพกำลังพลกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด และหน่วยขึ้นตรงประจำเดือนกุมภาพันธ์ นายทหารสัญญาบัตร เจ็ดสิบสาม นาย นายสิบ สี่ร้อยหกสิบเอ็ด นาย พลทหารกองประจำการ หกร้อยเก้าสิบสี่ นาย รวม หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด นาย เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด และผู้บังคับหน่วยขึ้นตรง พร้อมคณะนายทหารเข้าร่วมพิธีวันสถาปนาหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนครบรอบปีที่ หกสิบหก พร้อมกันนี้ได้นำบุตรที่มีความต้องการพิเศษจำนวน ห้า รายเข้ารับเงินช่วยเหลือจากผู้บัญชาการทหารบก ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ จัดผู้บังคับบัญชาตรวจความพร้อมและแนะนำการฝึกของนักกีฬาปัญจกีฬาทหาร ทีมกองทัพบกส่วนกลางกลุ่ม แปด ที่จะเข้าแข่งขันกีฬาภายในกองทัพบกครั้งที่ หกสิบสี่ ในห้วงวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ มีนาคม ณ กรมการทหารช่าง จังหวัดราชบุรี ในห้วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ทำการทดสอบร่างกายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้งที่ หนึ่ง ให้กับกำลังพลนายทหารนายสิบ และได้กำหนดนโยบายเพิ่มเติมให้มีการแข่งขันมิสเตอร์พีที โดยแบ่งเป็นระดับนายทหารและนายสิบตามเกณฑ์อายุที่กองทัพบกกำหนด ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพร้อยตรีธนัทพันธ์กุลวราธนวัฒน์นายทหารชำนาญงานกำลังพลของกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับณโรงพยาบาลค่ายกีฬาประวัติจังหวัดนครสวรรค์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์สวดอภิธรรมณวัดบุญมั่นสัทธารามจังหวัดกำแพงเพชรชาปนกิจเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ด้านการข่าว สรุปข่าวและเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พันตำรวจโทชัยยศ พ่วงแพร หัวหน้าชุดปราบปรามยาเสพติด สถานีตำรวจภูธรเมืองฉะเชิงเทรา ได้จับกุมตัวนายศักดิ์สิทธิ์ยาสูบ อายุ สามสิบห้า ปี ได้พร้อมของกลาง ยาบ้า สองพัน เม็ด และตรวจค้นห้องพักของผู้ต้องหาที่ห้องหมายเลข เจ็ดหนึ่งห้า มัฟฟินอพาร์ตเมนต์ ซอยเอแบกบางนา อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ พบยาบ้าซุกซ่อนอีกจำนวน สี่สิบเก้า มัด เก้าหมื่นแปดพัน เม็ด โดยผู้ต้องหารับสารภาพว่าได้ซื้อมาจากนายโจไม่ทราบนามสกุล บ้านอยู่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจตำบลวังคูอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับตำรวจตำบลระเบาะไผ่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีเข้าตรวจผืนป่าชุมชนรอยต่อสองจังหวัดระหว่างจังหวัดปราจีนบุรีต่อเนื่องจังหวัดฉะเชิงเทราบริเวณบ้านหนองบัวหมู่ที่เจ็ดตำบลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีพบไม้พยุงยางนาและประดู่ซึ่งเป็นไม้หวงห้ามขนาดใหญ่แต่ละต้นมีอายุเกินห้าสิบปียาวเกือบยี่สิบเมตรถูกลักลอบตัดและเตรียมออกนอกผืนป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตในที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะยี่ห้อนิสสันฟอนเทียสีบรอนซ์หมายเลขทะเบียนบตแป ปดหนึ่งเจ็ดแปด ปราจีนบุรีหนึ่งคันเลื่อยยนต์หนึ่งเครื่องเลื่อยวงเดือนและเลื่อยลันดาอีกอย่างละหนึ่งวงไม่พบผู้กระทำความผิดจึงได้ยึดของกลางที่พบไว้เป็นหลักฐานเพื่อตรวจสอบหาผู้กระทำผิดต่อไป สรุปยอดชาวนาที่เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวกับทางรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราทั้งเก้าอำเภอมีจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันสี่สิบแปด รายและได้นำใบประทวนไปขึ้นเงินได้แล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบหก ราย ยังไม่ได้รับเงิน แปดสิบสอง รายไม่มีแนวโน้มในการเคลื่อนไหวเพื่อกดดันรัฐบาล งานด้านยุทธการ ทำการฝึกและตรวจสอบเป็นหน่วยกองร้อยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในสนาม ณ บริเวณพื้นที่ฝึกทางยุทธวิธีตำบลเขาหินซ้อน อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ในห้วงตั้งแต่ สิบ ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ และผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ สิบเอ็ด ตรวจเยี่ยมการฝึกเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ จัดการแข่งขันหน่วยทหารขนาดเล็กภายในกองพลฐานราบที่ สิบเอ็ด ห่วงระยะเวลาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคม
ร่วมสร้างคนให้ความรู้คู่ความดี
การส่งกำลังบำรุง ซ่อมปรับปรุงรั้วด้านข้างศูนย์การเรียนรู้วงเงิน สองแสนสี่หมื่นสามพัน บาท โดยหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนเป็นคู่สัญญาว่าจ้างห้างหุ้นส่วนจำกัดฉมวยการโยธาความก้าวหน้าของงานคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้า ซ่อมปรับปรุงเรือนแถวชั้นในร้อยจุ สิบสอง ครอบครัว วงเงิน เจ็ดแสนหกพัน บาท โดยกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด เป็นคู่สัญญาว่าจ้างห้างหุ้นส่วนจำกัดฉมวยการโยธาความก้าวหน้าของงานคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบห้า งานซ่อมปรับปรุงอาคารกองบัญชาการกองพลฐานราบที่ สิบเอ็ด และเรือนแถวในสิบวงเงิน หนึ่งล้านหกหมื่นหกพัน บาท โดยกองพลฐานราบที่ สิบเอ็ด เป็นคู่สัญญาว่าจ้างห้างหุ้นส่วนจำกัดฉมวยการโยธาผู้รับจ้างได้ลงนามในสัญญาเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ อยู่ระหว่างการเข้าซ่อมปรับปรุง งานซ่อมปรับปรุงถนนภายในหน่วยจำนวน สาม เส้นทางดำเนินการโดยกองพันฐานช่างที่ สอง รักษาพระองค์จำนวน สาม เส้นทางความก้าวหน้าของงานร้อยละ แปดสิบห้า งานก่อสร้างคลังสิ่งอุปกรณ์ประเภท สาม ของกรมฐานราบที่ หนึ่งร้อยสิบสอง วงเงิน หนึ่งล้านสองแสนหกพัน บาท โดยหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนเป็นคู่สัญญาว่าจ้างบริษัทอังคอนกรุ๊ปจำกัดมีความก้าวหน้าของงานคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบ งานด้านกิจการพลเรือน ผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ สิบเอ็ด และคณะได้ดำเนินการตรวจเยี่ยมโครงการเศรษฐกิจพอเพียงชุมชนตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภายในค่ายสมเด็จพระนั่งเกล้าทั้งห้าชุมชนเมื่อวันที่ สิบแปด และ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ จัดกิจกรรมการประกวดบทความเทิดพระเกียรติการประกวดร้องเพลงเทิดพระเกียรติและการร้องเพลงประกอบจังหวะณตลาดชุมชนกองพลฐานราบที่ สิบเอ็ด และได้รับเกียรติจากคุณพจนีคุ้มฉายาอุปนายกสมาคมแม่บ้านทหารบกร่วมชมการแสดงและมอบรางวัลเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ โรงเรียนวิวัฒน์พลเมือง จำนวนนักเรียนวิวัฒน์พลเมือง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นาย แยกเป็น ในระบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาย นอกระบบ แปด นาย โดยมีกิจกรรมของนักเรียนวิวัฒน์พลเมืองดังนี้ เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ รับฟังการบรรยายทักษะชีวิต โดยนางสาวมุกดาชัยมโน พยาบาลวิชาชีพจากโรงพยาบาลบางปะกง สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ รับการตรวจโรคโดยแพทย์จากโรงพยาบาลพุทธโสธร สิบสาม กุมภาพันธ์ นำนักเรียนวิวัฒน์พลเมืองร่วมเวียนเทียน เนื่องในวันมาฆบูชา ณ หอพระกองพลฐานราบที่ สิบเอ็ด สิบแปด กุมภาพันธ์ รับฟังการบรรยายโรคเครียด โดยแพทย์หญิงวันธนีอุมา จากโรงพยาบาลพุทธโสธร สิบเก้า กุมภาพันธ์ สำนักงานนิรภัยกองทัพอากาศ ตรวจพื้นที่ภายในโรงเรียนวิวัฒน์พลเมือง เพื่อนำคณะเข้าเยี่ยมชมกิจการในวันที่ สิบสอง มีนาคม ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ รับฟังการบรรยายพระราชบัญญัติฟื้นฟูและคุณค่าชีวิตโดยนางสาวพันนี คันธเขต จากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดฉะเชิงเทรา และวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ต้อนรับคณะครูนักเรียนโรงเรียนสตรีวิทยาสมุทรปราการเข้าเยี่ยมชมกิจการโรงเรียนวิวัฒน์พลเมือง ศูนย์การเรียนรู้ภาคกลาง ในเดือนกุมภาพันธ์ ศูนย์การเรียนรู้กองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด ได้ดำเนินกิจกรรมต้อนรับคณะเยี่ยมชมกิจการ มาตรการเชิงรุก และกิจการเข้าค่ายตามปฏิทินการปฏิบัติงานดังนี้ เข้าค่ายอบรมปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สองคณะ เข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี สามคณะ เข้าค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หนึ่งคณะ เยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ สองคณะ และได้ดำเนินมาตรการเชิงรุกโดยการสำรวจและจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ประจำหมู่บ้านเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชนในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราจำนวนสามตำบล ตำบลบางเตย อำเภอเมือง ตำบลท่าทองหลาง อำเภอบางคล้า และตำบลสิบเอ็ดศอก อำเภอบ้านโพ สมาคมแม่บ้านทหารบก เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ คุณพจนีคุ้มฉายา อุปนายกสมาคมแม่บ้านทหารบก ได้เดินทางมาพบปะเพื่อสอบถามการดำเนินกิจกรรมของชมรมแม่บ้านทหารบก สาขากองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด ณ กองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด และในโอกาสเดียวกันได้เยี่ยมเยียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด ศูนย์เรียนรู้ชุมชนกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด โครงการเศรษฐกิจพอเพียงชุมชนกรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยสิบสอง และร่วมชมการประกวดบทความเทิดพระเกียรติ และการประกวดร้องเพลง พร้อมทั้งเป็นเกียรติในการมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้ชนะการประกวด ณ ตลาดชุมชนกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด งานที่จะดำเนินการต่อไป การฝึกกำลังสำรองตามระบบ หนึ่ง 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 สาม กำลังพลสำรองพร้อมรบบัญชี สองทับห้าหก การฝึกเป็นหน่วยทางยุทธวิธีเบื้องสูง กำหนด เก้า วันต่อเนื่อง ในห้วงตั้งแต่ หนึ่ง ถึง เก้า มีนาคม การเรียกพลเพื่อตรวจสอบและฝึกวิชาทหารทดแทน เป็นหน่วยกองร้อยอาวุธเบา กองพันทหารราบ อัตราการจัด เจ็ด สิบห้า ของกองทัพภาคที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในห้วง ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ มีนาคม คัดเลือกกำลังพลจำนวน สิบแปด นาย ไม่จำกัดอายุ นายทหาร สาม นาย นายสิบเก้า นาย และพลทหาร หก นาย ที่มีขีดความสามารถในการยิงปืนทั้งปืนเล็กยาว สิบเอ็ด และปืนพก แปดหก เตรียมความพร้อมในการยิงปืนมาตรฐานของกองทัพบก ซึ่งมีหน่วยที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด สิบเจ็ด หน่วย ในห้วงวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด เมษายน
เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์
กองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด ขอจบคำบรรยายสรุป แต่เพียงเท่านี้